สวัสดีครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่าขยะในโรงเรียนของเรามันมีมากมาย ขยะก็มีชนิดที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นต้องคัดแยกขยะเพื่อให้การคัดแยกขยะเป็นไปได้ง่าย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับถังขยะทั้ง4ถังครับไปชมกันเลย
ถังขยะประเภทที่หนึ่งนะครับ สีเหลืองครับ ขยะรีไซเคิลนะครับสาระก็ประมาณนี้แหละครับ ขยะอันนี้ก็คือการนำสิ่งที่เราทิ้งไปแล้วกลับมานำใช้ใหม่นะครับ เช่นขวดพลาสติกกระป๋องหรือว่าพวกกระดาษกระดาษครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ
สำหรับถังขยะสีเขียวนะครับ ก็จะใช้ใส่ขยะประเภทเปียกนะครับ ตัวอย่างเช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้
ขยะทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ ไม่เป็นพิษ และก็ไม่คุ้มค่าการรีไซเคิลนะครับ ก็จะมีขยะแบบว่าซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพลาสติก แล้วก็มีซองขนมครับ
สำหรับขยะอันตรายถังสีแดงนะครับ ควรทิ้งพวกถ่านไฟฉาย พวกแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ควรใส่ที่ถังสีแดงครับ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าการแยกขยะมีประโยชน์อย่างไร 1. ช่วยลดปริมาณขยะ 2. ช่วยประหยัดงบในการกำจัดขยะ
ก็จบไปแล้วนะกับการนำเสนอถังขยะสีทั้ง4สีนะครับ ก็วันนี้พวกผม6คนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ